สวัสดีครับ วันนี้ หนุ่มออนทัวร์นะครับพาท่าน โอ้ ออกจาก บางสะพานมาแล้วครับเมื่อกี้ถ่าย เมื่อกี้ถ่ายแล้วการ์ดมันเต็มเลยก็ต้อง format การ์ดเริ่มต้นใหม่เลย มาได้ตรง อ๋อสามแยกบางสะพานครับ วันนี้เราพา กลับจากสามแยกบางสะพานนะกับ อ่าทับสะแกระยะทางยี่สิบโลยี่สิบโลเศษ เดี๋ยวพา ทุกท่านลอด อุโมงค์ไม่ใช่ลอดอุโมงค์ขอขอไปครับลอดสะพาน สำหรับรถเล็กหรือว่ารถสี่ล้อหรือว่าหกล้อเล็กนะครับ คือเราไม่ต้อง วิ่งข้ามสะพานตรงไปกับรถยูเทิร์นหน้า ถ้าเราออกจากบางสะพานมาถึงสามแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ ทุกคนก็ต้อง วิ่ง ซ้ายมือมาแล้วเดี๋ยว มันจะมีป้ายบอกนะครับไป ด้านซ้ายมือ ข้างหน้าเนี่ย เขาจะบอกว่า ขับรถใต้สะพานเนี่ยเฉพาะรถเล็กทิศซ้าย ขับรถใต้สะพาน เนี่ย เราก็จะเข้าไปช่องนี้เลย ตอนนี้เจ็ดวันอันตรายยังไม่เลิกครับเพราะเขาเริ่มมาเป็นสิบวันอันตรายแล้วครับ นักเข้าไปอีวะ เออสิบวันเจ็ดวันก็ว่าแย่แล้ว เลื่อนเป็น ไอ้เจ็ดวันว่าแย่แล้วนี่เลื่อนเป็นสิบวันอันตราย ก็ ดูแลกันไปครับ มีทาง ลอดสะพาน ถ้าฝน ถ้า เวลาน้ำท่วมนะครับเนี่ย นี่ก็น้ำก็จะถึงบนสะพานนั่นเลยครับ บางครั้งก็จะท่วมสะพานมองไม่เห็นสะพานนะฮะ นี่ก็จะมิดน้ำหมดเขาก็จะปิด กั้นการจราจร ไม่ให้รถ ลงมาถ้าว่า ถ้าเกิดน้ำขึ้น ถึงระดับ อันตรายแล้วครับ แล้วก็ลอดใต้สะพานมา สิบล้อขึ้นไปห้ามมากลับนะครับเห็น ผมเห็นบางทีมีสิบล้อมา เข้ามาอยู่เหมือนกัน แล้วก็ออกมาทางนี้ครับ ก็ออกมาขึ้น ออกมาเพชรเกษมนะครับ ออกมากับ สแก เมื่อก่อนตรงตรงนี้จะมียูเทิร์นนะครับ หลังจาก รถ บรรทุก หกล้อนะครับ เสียหลักชน ชนกับรถ อเนกประสงค์ครับเจ็ดที่นั่ง และมีผู้ผู้เสียชีวิตหลายรายครับตรงนี้ต้อง ถูกปิดโดยปริยายครับ วันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ ใหญ่หนึ่งเหตุการณ์ ก็หลายปีมันครับ วันนี้การจราจรยังคง หนาแน่นช่วงที่ กรมทางหลวงกำลังก่อสร้าง สะพาน ข้าม ข้ามแยก ช่วงอำเภอทับสแกครับช่วงก่อนถึง ตำบลห้วยยางครับ ระหว่างหลักกมที่ ราวๆ สาม สามสี่หนึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด สามสามหกสามสี่หนึ่งนะช่วงช่วงนั้นช่วง ตำบลห้วยยางและตำบลแสงอรุณครับ ตรงนั้นรถจะติดเพราะว่าการจราจรมันจะเหลืออยู่เลนเดียวครับ เมื่อ สักครู่มาผมมาจากประจวบก็ รถติดยาวมาประมาณสัก ร่วมร่วมสองกิโลเลย ตอนนี้ยังไม่พ้น เขตสิบวันอันตรายเลยนะครับ ยังอยู่ในห้วง สิบวันอันตราย ตามที่ รัฐบาลได้ขยาย วันและเวลาเพิ่มขึ้นจากเจ็ดวันนะครับเป็นสิบวัน ซึ่งเมื่อวัน ที่วันที่สามสิบเอ็ด ต่อเนื่องวัน เช้าวันที่หนึ่ง ก็บริเวณอำเภอบางสะพานน้อยก็ แต่เสียชีวิตสามศพคือเป็น อุบัติเหตุทางน้ำ สองราย เป็น เป็นเด็กชาวเมียนมานะครับแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ กู้ชีพของ อบต.ปากแพรกนะครับจะไม่ผิดอบต.ปากแพรก เขาได้เข้า เวรเข้าดาวที่ เป็นชายหาดสวนสนบางสะพานน้อย แล้วก็ ขากลับประมาณสักราวๆสักตีตีสี่ครึ่ง น่าจะ ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็รถ เสียหลักชน ชนเสาไฟฟ้า ทำให้ เสียชีวิตกับ ก็บางครั้งก็ สำคัญนะก็ต้องง่วงนอนนี่ต้องจอดเลยนะครับ อย่าฝืนนะครับผมนี่ผมผมที่ขับรถมานี่ ก็ประมาณ ราวสามสิบปีแล้ว ราวสามสิบกว่าปีแล้ว ไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดเรา ง่วงๆนี่ต้องจอดนอนครับ นอนได้นอนเลยครับอย่าฝืน ดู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  ดูดู พวกรถบรรทุกนี่ เวลาขับรถนะคือ บางครั้งเนี่ยรถไฟไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ไม่เปิดนะไม่เปิดและแถม สว่างไม่เพียงพอจุดคนจะปาดก็ปาดออกเลยเดี๋ยวมันคือคือ เนี่ยแหละ บางคันก็ดีนะครับ ต้องต้องต้อง ยกยก ยกนิ้วให้แหละแต่บางคันเนี่ยโอ้โหครับ ไม่อยากจะออกเลยครับบางคันนี่ไม่เปิดไฟต่างหาก อย่าต้องเอ่ยนะครับว่ามีมันมีรถอะไรบ้างอ่ะส่วนส่วนใหญ่อ่ะ คือไม่ใช่คุณเปิดไฟปุ๊บแล้วคุณออกไปเลยแล้วคุณไปไม่ได้เหมือนกับไม่สนใจรถรถ ที่ วิ่งกำลังจะแซงเนี่ยคือออกเลยไม่ได้ครับมัน มันอันตรายครับ ถ้าคันที่ตกใจเนี่ยเขาก็ บางทีกระชั้นเนี่ยหักหลบเนี่ย ก็หาว่า เขาหลับในเขา เอ่ออะไรอ่ะมันน่า ก็น่าเป็นจุดหลับในบางทีก็มี ส่วนหนึ่งนะเพราะเราไม่ทราบสาเหตุยกเว้นถ้าใครมีกล้องหน้ารถนะ ถึงจะรู้อ่ะ ว่าเกิดสาเหตุอะไรอ่ะ นะครับต้อง วันนี้ก็รถขา ขึ้นกทมจากภาคใต้สิบสี่จังหวัด ภาคใต้นะครับก็ ขึ้นกันเยอะนั้นผมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่รถรถจะเข้ากทมอีก เยอะเพื่อ ไปเตรียมตัวเพื่อจะเริ่ม ลงมือทำงานหรือว่า เปิดกิจการอะไรก็แล้วเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ก็คิดว่าน่าจะ ครบสมบูรณ์แบบทุกทุก ทุกที่ เปิด ทำงาน เริ่มทำงานกันเพราะว่าบางท่านก็ หยุดยาวมาเลยครับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับ ท่านลาพักผ่อนหยุดยาวเลย ก็ ท่านขับรถกลับก็ขอให้ เดินเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ บอกแล้วทั้งง่วงจอดนอนจอดพักได้พักรถได้นะครับตาม จุดบริการประชาชนหรือตามเต็นท์บริการประชาชนของหน่วยงานต่างๆตามริมถนนนะครับ จะมี ทุกพื้นที่ครับทุก แทบจะพุทธทุกตำบลก็ว่าได้ครับ จะต้องมีหมดครับอยู่ที่ว่า ตำบลนี้จะจัดอยู่ตรง ตรงไหนแต่ส่วนมาก พื้นที่ที่ริมถนนเพชรเกษมส่วนมากจะมีทุกทุกแห่งนะครับ บางแห่งที่ไม่มีติดกับถนนเพชรเกษมที่อยู่แทนก็จะมีเป็นสายรองอยู่ด้านในตามสายรองก็มีนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบครับช่วงหน้าเทศกาล เพราะว่า รถจะเยอะครับแล้วก็ หน้าเทศกาลก็ ว่าแหละ แต่ปีนี้รู้สึกยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ขาลงใต้ผมคิดว่า รถจะมากก็คือ ช่วง สงกรานต์ เพราะพี่น้อง ช่วงสงกรานต์ก็ จะมาลงเที่ยวทะเลช่วงนั้นช่วงหน้าร้อนครับ จะลงเที่ยวทะเลซะส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่า กล้องจะจับภาพได้ ไหมครับนู่นจะเห็นว่ารถวิ่งเป็นแถวยาวเลยไกลๆครับ แม่นาคพระโขนงมูลนิธิแม่นาคพระโขนงเฮ้อ เฮ้อ ใช่ใช่ไหม เห็นไฟวับๆอ่ะ <laughs> เนี่ยรถใหญ่ก็เริ่ม ออกวิ่งแล้วก็ น่าจะขาเข้ากรุงเทพรถน่าจะติดหนักนะครับ ขาเข้ากรุงเทพ จากนี้ไปนะผมคิดว่า ช่วงเย็นเนี่ยครับ ตั้งแต่ชะอำไปครับ เข้าสู่ชะอำแล้วรถน่าจะติด เยอะนะเข้าสู่ชะอำเพชรบุรีเนี่ย รถน่าจะติดหนักและช่วง เส้นเข้าเส้นพระรามสองเนี่ยรถน่าจะ การจราจรน่าจะหนาแน่น น่าติดนะครับถ้าว่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเพราะว่า สำหรับ ต้องดูนะครับท่านใดไปทางโซน นนทบุรีหรือรังสิตอะไรเนี่ย ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงออกเส้น บ้านแพ้วก็ได้ครับออกบ้านแพ้ว จะไปออกที่ โซนตรงนครปฐมด้วยเดี๋ยวค่อยวกเข้า โซนนู้นจะรถมันจะน้อยกว่านะ ผมคิดว่าเพราะผมเคยครับ ช่วง ทั้งทั้งปีใหม่ทั้งสงกรานต์ครับไปรถเส้นพระรามสองจะติดครับ ผมเลยเข้าบ้านแพ้วครับเพราะบ้านแพ้วไป รถไอโซนเข้ามาจากทางนครปฐมเข้ามากรุงเทพนะรถน้อยครับ ยังสามารถไหลไปได้เรื่อยๆแต่โซนพระรามสองติดแน่ถ้าว่าเอ่อ เราไปถึงชะอำถึงเพชรบุรีนะครับรถมากนะครับ ก็แนะนำว่า ท่านก็วิ่งเข้าเส้นพระรามสองไปหน่อยได้เดี๋ยวเขาไปออกบ้านแพ้ว หรือใครจะออกทางโซนลาดลีก็จะมันจะอ้อมไปหน่อยหนึ่งอ่ะ แต่เข้าบ้านแพ้วมันจะแค่หน่อยครับก็ ลองดูครับเพราะว่า <laughs> ผมเข้าประจำมาสามารถถ้ารถติดนะ เรา บางทีเปิดใน ในในใน ไอ้ จี พี เอส มันจะขึ้น ขึ้นสัญญาณแดงขึ้นมาเนี่ยเรารู้แล้วรถติดแล้วก็ เข้าบ้านแพ้วได้เข้าเลยครับ เพราะมันจะเลี่ยงได้ครับ จะเลี่ยงได้แต่ ออกโซนเข้าโซนบ้านแพ้วไปหน่อยนะก็ มันจะมีแยกเลี้ยวขวาเราไม่ต้องไปถึงออกนครปฐมก็ได้มันจะไปออกแถวสามพรานก็ได้ครับ นี้ ออกเส้นสามพรานก็ได้ รถมาแน่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาดู คลิปการจราจร ขาเข้ากทมเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปภารกิจที่กทมครับ ช่วง กลางวันพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงครับผมไปภารกิจที่กทมก็ เดี๋ยวเราจะมาทำ ดู คลิปโซนเข้ากทมว่ารถมากน้อยขนาดไหนแต่คิดว่า ติดเลยครับเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เอาคร่าวๆเล็กๆน้อยๆครับไม่ชมว่าเอ่อช่วงนี้ช่วงจาก บางสะพานมาทับสะแกเนี่ย ก็รถยัง ไหลมาต่อเนื่องครับไหลมาเรื่อยๆครับ แต่เดี๋ยวน่าจะไปติดโซนที่กำลังก่อสร้างสะพานตั้งแต่ช่วง จะหลุดจากทับสะแกเข้าอำเภอเขตอำเภอเมืองช่วงตำบลแสงอรุณกับตำบลห้วยยางนี่หนึ่งจุดแหละที่ที่ติดแน่ๆ จุดที่สองก็น่าจะเป็น ช่วง ทางเข้าเขื่อนปราณบุรีตรงหัวโค้งแล้วนะครับ นั่นก็อีกหนึ่งจุดที่ว่ารถติดแน่ แล้วช่วงที่ สี่ก็ช่วงเข้าสายบายพาสนะครับ ก็ทำก่อสร้างสะพานช่วงช่วง ตรง เยื้องโลตัสปันปราณบุรีครับ แล้วก็ทีนี้ก็ไปเข้าเขต ชะอำครับช่วงเข้าเขตชะอำ เอ่อทั้งไม่ว่า แยกตาแปดแล้วก็แยกทางแชงแทงซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างสะพานข้ามแยกครับซึ่งเป็นสะพานใหญ่มากแล้วก็รถจะติดหนักครับรถติดตลอดเลยวันนั้นผมไปก็ติดยาวเลยครับ เมื่อก่อนปีใหม่ ช่วงนั้นนะครับถ้าว่า ใครเลี่ยงได้เลี่ยงก็เข้า ลองลัดเลาะถ้าคนรู้จักเส้นทางครับทางเข้าหัวหินก็ได้ แต่ไปทางนั้นก็จะติดหน่อยติดแต่ติดพักใหญ่เลยแต่ติดก็ไม่ไม่นานครับติดพักใหญ่อะ ก็ขยับไปทีนิดทีละนิดทีนิดนะ แต่ในขณะวันวันธรรมดานะวันนี้ก็น่าจะเยอะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับหนุ่มออนทัวร์นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ